โลโก้ที่เชยอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสทางธุรกิจไปได้นะคะ ตอนนี้เราลองมาตรวจสอบกันดูนะคะว่าโลโก้ที่คุณกำลังใช้อยู่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยหลักเกณฑ์นะคะในการที่เป็นโลโก้ที่ดีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาดูก่อนเลยนะโลโก้แบบดูเผินๆอันดับแรกเลยนะคะ ต้องสวยสะดุดตานะคะ ไม่ว่าคุณจะออกแบบโลโก้รูปอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้มันสวยสะดุดตา สวยในมุมของใครนะสวยในมุมของลูกค้าของคุณดังนั้นเนี่ยเราดู target group ให้ดีๆว่าเราจะขายใคร และดูว่าในมุมของลูกค้าเนี่ยมันดึงดูดเขาหรือเปล่า สอง จดจำง่าย บางทีเราเห็นไหมคะโลโก้สวยมากแต่รายละเอียดเยอะมากจำไม่ได้เลยนะไม่รู้ไอ้โลโก้นี่ของใครกันแน่ เพราะนั้นอันนี้สำคัญมากๆคือต้องจดจำง่าย สามนะคะเรียกว่ามีการสื่อสารความเป็นตัวตนนะคะสื่อสารความเป็นตัวตนหรืออย่างน้อยๆเป็นความเชื่อของคุณ หรือความรู้สึกของแบรนด์นะคะว่าแบรนด์ต้องการสื่อสารความเป็นตนอย่างไร เช่น รวดเร็ว ฉับไว หรือว่าแบบว่าโบราณ หรือว่าคิดว่าแบบสนุกสนานนะหรือว่าดูแล้วแบบว่าดูแบบเฮ้ยเป็นแบบชิลๆมากเลยเพราะนั้นเราต้องสื่อสารว่าตัวตนของเราเป็นอะไร เคยเห็นไหมคะ บางโลโก้เนี่ยดูแล้วแบบ คือเหมือนกับขาย บ้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาขายเสื้อผ้า เออมันมีแบบนี้ด้วยนะ หรือบางโลโก้อาจจะดูเหมือนกับขายอาหาร แต่จริงๆแล้วเขาทำร้านเอ่อสปาอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะนั้นต้องสื่อสารตัวตนให้ดีนะคะสี่เนี่ยต้องบอกว่ามีพลัง เพราะว่าหลากหลายโลโก้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าบางทีเนี่ยเราไปใช้แอปที่เป็นแบบออกแบบโลโก้เนี่ยมันเร็วจริงนะคะ ประมาณหนึ่งวินาทีเนี่ยก็ออกแบบได้ละ แต่ว่าคำถามคือเราจะรู้ได้ไงว่าอันนั้นมันโอเคหรือยังนะคะ บางทีอ่ะที่อาจารย์เคยใช้นะมันจะดูแบบ มันดูไม่ค่อยมีมิติอ่ะดูไม่ค่อยมีพลังดังนั้นอาจารย์จะไม่ค่อยใช้แบบแอปฟรีในการออกแบบโลโก้เลยนะคะ อาจารย์จะต้องใช้กราฟิกที่เป็นมืออาชีพในในการออกแบบให้นะคะ อันที่ห้าเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอ่อคือมันจะต้องสื่อสารในเรื่องของความที่ ทันสมัยไหมนะคะ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ย โลกมันเปลี่ยนไปเราจะเห็นว่าหลากหลายแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเราใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ เช่น Apple นะคะ หรือว่า ปั๊มปตทนะคะ หรือว่าเป็นปั๊มเชล หรือแม้กระทั่งบางจากเนาะที่เพิ่ง renovate rebranding ตัวโลโก้ใหม่นะก็ดู modern มากขึ้นนะคะ หรือว่าแบรนด์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป๊ปซี่ที่เรากินกันบ่อยๆนี่แหละนะคะเปลี่ยนจากโลโก้ดั้งเดิมมาเปลี่ยนเป็นโลโก้ modern ทันสมัย แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้กลับไปใช้โลโก้ในยุคก่อนๆด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว target เรากรุ๊ปเราคืออะไร นะคะ แล้วเราปรับเปลี่ยนตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เราลองเช็คดูว่าโลโก้เราเนี่ยเป็นยังไง ตรงกับ target ของเราไหมนะคะ มีความทันสมัยแล้วหรือยัง ถ้ายังบอกเลยว่าเปลี่ยนโลโก้เถอะ เพราะวันนี้ลูกค้ายังไม่ทันลองใช้สินค้าของคุณเลย ยังไม่เคยลองใช้บริการของคุณเลย แต่เขากำลังตัดสินคุณจากสิ่งที่เขาเห็นอันดับแรก เพราะวันนี้สมมติว่าเราออกแบบโบรชัวร์ดีมากเลยทำการตลาดดีมาก หรือแม้กระทั่งเปิดร้านค้าดูดีมากเลย แต่ว่าโลโก้มันแบบมันเหมือนมันไม่ได้ดึงดูดในกลุ่มลูกค้าแบบนั้นเนี่ยอาจารย์ว่ามันเป็นโอกาสที่น่าเสียดายมากๆนะคะ และการที่เสียโอกาสตรงนี้มันอาจจะมีมูลค่าหลักล้าน หรือหลักสิบล้านหรือร้อยล้านจะไม่รู้ธุรกิจคุณใหญ่ขนาดไหน เพราะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยโลโก้ของคุณมันยังไม่ปรับให้ทันยุคสมัย แนะนำเลยค่ะ ปรึกษาอาจารย์เมย์ได้เลย ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอ่อเป็นธุรกิจระดับเล็กกลางหรือใหญ่เนี่ยอาจารย์ช่วยคุณได้หมด รวมทั้งไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศด้วยนะคะ เราสามารถทำงานกัน on calling นะคะ โทรศัพท์คุยกันนะคะวิดีโอคอลหรือว่าส่งงานทางอีเมลได้สบายๆมากๆเลยค่ะนะเก่งเฮงดีร่ำรวย รวดเร็วและยั่งยืน ขอให้คุณประสบความสำเร็จยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ